ห้า พื้นที่จังหวัดนี้ระวังโรคชิคุนกุนยาระบาดหนักค่ะ จะเป็นพื้นที่ไหนและอาการเป็นอย่างไรมาเช็ครายละเอียดกันค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เลยนะคะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ กรมควบคุมโรคได้ออกมาเตือนนะคะ ให้ระวังโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือว่าโรคชิคุนกุนยาค่ะ ที่ระบาดหนักนะคะ โดยเฉพาะ ห้า พื้นที่จังหวัดนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เชียงใหม่เป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่นี้ต้องระมัดระวังค่ะ โดยการป้องกันง่ายๆนะคะ นั่นก็คือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั่นเองค่ะ หรือว่าสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดนะคะ เวลาออกไปพื้นที่เสี่ยงๆอย่างเช่นตามพุ่มไม้หรือว่าตามสวนตามป่าเป็นต้นค่ะ โดยอาการหลักๆของโรคนี้นะคะ ก็นั่นคือมีไข้ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว แล้วก็เด่นๆก็คือปวดข้อนะคะ เริ่มจากปวดเล็กน้อยจนถึงปวดมาก ไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อเท้านั่นเองค่ะ โดยการรักษาของโรคนี้นะคะ ยังไม่มีการรักษาเฉพาะค่ะ และไม่มีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน ดังนั้นนะคะ ใครที่มีไข้ค่ะ สองถึงสาม วันแล้วยังไม่ดีขึ้น ควรรีบไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เพื่อรับการรักษาค่ะ รักษาตามอาการนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และจะทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไป อย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ